ทุกคนวันนี้เราจะพาไปดู หนึ่ง วันของเราในฐานะ Data Scientist
และหนึ่งวันของผมในฐานะ Machine Learning Engineer
สัปดาห์หนึ่งเราเข้าออฟฟิศแค่ประมาณ สอง ครั้ง ทีมเราค่อนข้าง flexible เรื่องเวลาทำงาน เพราะว่าเราโฟกัสที่ผลของงานมากกว่า
เช้านี้ผมมีประชุม แต่ผมก็ยังอยู่บ้าน เพราะว่าผมตื่นสายครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เพราะว่าที่ SCB เรา work from anywhere ครับ ไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้ เวลาของเราเราจัดการเองได้เลย
ช่วงเช้าจะมี stand up meeting เพื่ออัปเดต status แล้วก็งานที่แต่ละคนทำกันอยู่
ซึ่งใครที่ไม่สะดวกเข้าออฟฟิศก็สามารถประชุมผ่านทาง เอ็ม เอส Teams ได้ครับผม
ทีมของเราทำงานกันสนุกมาก เพราะทุกคนวัยใกล้เคียงกัน คุยภาษาเดียวกัน และยังมีความสนใจคล้ายๆกันที่เนี่ยมีแต่เพื่อนร่วมงานเก่งๆ ทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง มีคนให้คำปรึกษาเพียบ แถมยังมีโอกาสเรียนรู้และพัฒนาทักษะตลอดเวลาด้วย
ใช่ครับที่ SCB คนเก่งๆ จะได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ไม่มีปัญหากับหัวหน้าทีมแน่นอน เพราะหัวหน้าทีมเข้าใจลูกทีมดี คอยช่วยเหลือ support กันตลอด ว่าแล้วก็คิดถึง ขอตัวไปกินข้าวกับทีมก่อนนะครับ
อืม เที่ยงและได้เวลากินข้าวแถวนี้บอกเลยว่าของกินเพียบ ประสบการณ์ทำงานอาจจะไม่สำคัญ มาเรียนรู้ใหม่ที่นี่ได้ งาน Data Scientist ที่เราทำก็จะมีการ make data driven decision เพื่อตอบโจทย์ปัญหาทางธุรกิจ เช่น การทำโมเดลวิเคราะห์ความเสี่ยง การเสนอผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับลูกค้า แชทบอทใน SCB Connect ก็มาจากทีมเรานะไปลองเล่นกันได้ ไอเดียที่เราทำมาก็มีโอกาสไปขายให้กับแผนกอื่น และที่สำคัญเรามีโอกาสได้เสนองานให้ผู้บริหารด้วย และอีกทีมที่เราต้อง co กันบ่อยๆเลยก็คือ Machine Learning Engineer
งานหลักของ เอ็ม แอล อี จะทำหน้าที่ deliver model จาก Data Scientist ให้แอปพลิเคชันของ SCB สามารถได้ใช้งานได้ และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการ maintain และ optimize job ของ Data Science ครับ ข้อมูลจะได้มีความ consistency พร้อมให้หยิบไปใช้งานได้ตลอด ที่นี่เขาไม่สนับสนุนให้ทำงานเกินเวลานะครับ ถ้าทำงานไม่ทันจริงๆ ก็ขอคุยเพิ่มเวลาได้
จริง ๆ แล้วถ้าใครทำงานเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านเลยก็ได้แหละ แต่ปกติเราก็จะไปทำกิจกรรมกันต่อหลังเลิกงาน เช่นร้องเกะตีแบด
ตีปิงปอง เล่นเกมเพลย์หรือไปกินกุ้งเผาอยุธยา ใครสนใจงานที่ท้าทาย มี Data มากมายให้เล่น ได้ทำงานกับคนเก่งๆหัวหน้าทีมดีๆ มี work life balance แถมให้ค่าตอบแทนสูง มาร่วมทีมกับเราสิครับ
ส่งเรซูเม่มาที่นี่ได้เลย วันนี้พวกเราขอตัวก่อน แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย